สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ สี่สิบเก้า ครับ อยู่กับผมพี่กระทิงคนเดิมครับผม
และน้องหมีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กระทิง สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงสุดๆ ในยุคคลาวด์และ เอ ไอ กันค่ะ
ใช่แล้วครับน้องหมี วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่เป็นเหมือนหอสังเกตการณ์ของโลกดิจิทัล นั่นก็คือ Datadog หรือหุ้น DDOG ครับ
Datadog เริ่มต้นกันที่ประวัติและวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งเลยค่ะพี่กระทิง บริษัทนี้เขาเป็นใครมาจากไหนคะ
ได้เลยครับ Datadog ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ ณ นครนิวยอร์ก โดยโอลิเวีย โปเมล ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ และอเล็กซิส เลกูออก ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ซี ที โอ ครับ ทั้งสองเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่ Wireless Generation และได้เล็งเห็นถึงปัญหาความขัดแย้ง และช่องว่างในการทำงานร่วมกันระหว่างทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือ Developers และทีมผู้ดูแลระบบ ซึ่งมักทำงานโดยมีเป้าหมายและข้อมูลที่แยกส่วนกันครับ
แล้ววิสัยทัศน์ของพวกเขาคืออะไรคะที่จะมาแก้ปัญหานี้
วิสัยทัศน์ดั้งเดิมของพวกเขา คือการสร้างแพลตฟอร์มที่สามารถทลายกำแพงเหล่านี้ลง โดยการรวบรวมข้อมูลจากทุกส่วนของระบบมาไว้ในที่เดียว เพื่อให้ทุกทีมมองเห็นภาพเดียวกันแบบเรียลไทม์ ซึ่งวิสัยทัศน์นี้ไม่เพียงแต่เป็นรากฐานที่สำคัญของแนวคิด observability ในปัจจุบัน แต่ยังเป็นหัวใจหลักของความได้เปรียบในการแข่งขัน และสถาปัตยกรรมผลิตภัณฑ์ของบริษัท มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ แล้วตัวแพลตฟอร์มของ Datadog ล่ะคะ ช่วยเจาะลึกให้หน่อยค่ะว่ามันทำงานยังไงคะ
Datadog คือแพลตฟอร์มแบบ Software as a Service หรือ SaaS ที่ออกแบบมาเพื่อมอบความสามารถในการสังเกตการณ์แบบครบวงจรให้กับลูกค้าโดย แกนหลักของแพลตฟอร์มตั้งอยู่บน สาม เสาหลักแห่งการสังเกตการณ์ครับ
สาม เสาหลักมีอะไรบ้างคะ
เสาหลักที่ หนึ่ง คือ การติดตามโครงสร้างพื้นฐานครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมของบริษัทเลย ช่วยให้ลูกค้าสามารถติดตามประสิทธิภาพและสถานะของทรัพยากรพื้นฐานทั้งหมด ได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ คอนเทนเนอร์ ฐานข้อมูล หรือบริการบนคลาวด์ต่างๆ ครับ
แล้วเสาหลักที่สองล่ะคะ
เสาที่ สอง คือการตรวจสอบประสิทธิภาพแอปพลิเคชัน หรือ Application Performance Monitoring เอ พี เอ็ม ครับ ตัวนี้จะช่วยให้นักพัฒนาสามารถติดตามคำขอ หรือ Request และธุรกรรมต่างๆ ได้ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ผ่านสถาปัตยกรรมแบบ Microservices ที่ซับซ้อนทำให้สามารถระบุปัญหาคอขวด และข้อผิดพลาดในโค้ดได้อย่างรวดเร็ว
ละเอียดมาก แล้วเสาสุดท้ายคืออะไรคะ
เสาที่ สาม คือการจัดการข้อมูลบันทึก Log Management ทำหน้าที่รวบรวม ประมวลผล และวิเคราะห์ข้อมูล log จากทุกแหล่งที่มาโดยอัตโนมัติ ช่วยให้ทีมสามารถค้นหาและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
พอมี สาม เสาหลักนี้แล้ว อะไรคือสิ่งที่ทำให้แพลตฟอร์มของ Datadog โดดเด่นขึ้นมาคะ
สิ่งที่ทำให้โดดเด่น คือการเป็น Single Pane of Glass หรือหน้าจอเดียวที่รวมข้อมูลทั้งหมดไว้ด้วยกัน โดยมีการเชื่อมต่อหรือ Integrations กับเทคโนโลยีและบริการต่างๆ มากกว่า เก้าร้อย รายการ ซึ่งช่วยทำลายไซโลข้อมูลระหว่างทีมต่างๆ และมอบมุมมองที่ครบถ้วนของ Stack เทคโนโลยีทั้งหมดให้กับองค์กร นี่เป็นจุดขายที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีสภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและหลากหลาย
แล้วนอกเหนือจาก สาม เสาหลักนี้ เขามีขยายขีดความสามารถไปด้านอื่นอีกไหมคะ
มีแน่นอนครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Datadog ได้ขยายขีดความสามารถของแพลตฟอร์มออกไปอย่างต่อเนื่องเลยเช่น Security Monitoring Cloud SIEM สำหรับการตรวจจับภัยคุกคามด้านความปลอดภัยแบบ Real Time Digital Experience Monitoring ซึ่งรวมถึง Real User Monitoring หรือ RUM เพื่อติดตามประสบการณ์ของผู้ใช้งานจริง และ Synthetic Monitoring เพื่อจำลองการใช้งานและทดสอบประสิทธิภาพ Cloud Cost Management เป็นเครื่องมือช่วยบริหารจัดการและเพิ่มประสิทธิภาพค่าใช้จ่ายบนคลาวด์ และล่าสุดเลยคือ เอ ไอ Observability เพื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่าง L L M Observability เพื่อตอบสนองต่อการเติบโตของการใช้งาน A I และ Large Language Model ในองค์กรครับ
ครบวงจรสุดๆ แล้วโมเดลธุรกิจของเขาเป็นยังไงคะ
Datadog ดำเนินธุรกิจภายใต้โมเดล Software as a Service หรือ SaaS ครับ โดยมีรายได้หลักมาจากค่าสมัครสมาชิกหรือ Subscription ครับ
แล้วการกำหนดราคาล่ะคะ เขาคิดเงินยังไง
จุดเด่นของโมเดลธุรกิจเขาคือการกำหนดราคาตามการใช้งาน หรือ usage based pricing บริษัทใช้โมเดลการกำหนดราคาแบบผสมผสาน โดยคิดค่าบริการตามปริมาณการใช้งานจริง เช่นจำนวน host ที่ติดตาม หรือปริมาณข้อมูล log ที่ประมวลผล โมเดลนี้ช่วยลดอุปสรรคในการเริ่มต้นใช้งานสำหรับลูกค้าใหม่ และเอื้อให้การใช้งานขยายตัวไปพร้อมกับการเติบโตของธุรกิจลูกค้า
ฟังดูเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากเลยค่ะ
ใช่ครับ และมันก็เชื่อมโยงกับกลยุทธ์ที่เรียกว่า Land and Expand ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนการเติบโตของ Datadog เลย คือบริษัทจะมุ่งเน้นให้ลูกค้าเริ่มต้นใช้งานผลิตภัณฑ์หลักเพียง หนึ่ง หรือ สอง ตัวก่อน เมื่อลูกค้าเริ่มเห็นคุณค่าและคุ้นเคยกับแพลตฟอร์มแล้ว ทีมขายก็จะนำเสนอผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เพิ่มเติมเพื่อขยายการใช้งาน หรือที่เรียกว่า cross sell และ up sell นั่นเอง
ความสำเร็จของกลยุทธ์นี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจน ผ่านอัตราการรักษาลูกค้าที่สูง และการเพิ่มขึ้นของจำนวนผลิตภัณฑ์โดยเฉลี่ยที่ลูกค้าแต่ละรายใช้งานครับ
ช่วงที่แล้วเราเข้าใจธุรกิจของ Datadog กันไปแล้ว ช่วงนี้น้องหมีอยากรู้ว่า แทม หรือตลาด Observability ที่เขาอยู่เนี่ย มันใหญ่และมีอัตราการเติบโตเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกเลยว่า Datadog ดำเนินธุรกิจในตลาด Observability และ Cloud Monitoring ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ที่เติบโตเร็วที่สุดในปัจจุบันเลยนะน้องหมี รายงานจากหลายสถาบันวิจัยชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มการเติบโตที่แข็งแกร่งในระดับเลข สอง หลักอย่างต่อเนื่องเลยครับ
โห มีตัวเลขจากที่ไหนบ้างคะ
มีครับ อย่าง Precedent Research คาดการณ์ว่าตลาด Enterprise Monitoring ทั่วโลก จะเติบโตจาก สี่สิบเอ็ดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดหกห้า พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งคิดเป็นอัตราการเติบโตต่อปีแบบทบต้น หรือ ซี เอ จี อาร์ ที่ สิบแปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์
แล้วเจ้าอื่นล่ะคะ
ส่วน Mordor Intelligence ประเมินว่าตลาด Observability Platform จะขยายตัวจาก สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็น หกจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วย ซี เอ จี อาร์ ที่ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ The Business Research Company ก็คาดการณ์ว่าตลาด Cloud Monitoring จะเติบโตจาก สามจุดศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปอยู่ที่ หกจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คิดเป็น ซี เอ จี อาร์ ที่ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
โตแรงระดับเลข สอง หลักทุกปี สรุปได้ว่าตลาดนี้มีศักยภาพสูงมากจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ แม้ว่าตัวเลขคาดการณ์จะแตกต่างกันไปตามขอบเขต และคำจำกัดความของแต่ละรายงาน แต่ทุกแหล่งข้อมูลต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ตลาดนี้มีศักยภาพในการเติบโตสูงมาก ซึ่งถือเป็นลมใต้ปีกที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับ Datadog ครับ
แล้วอะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตของตลาดนี้คะ
ก็มาจาก สาม ปัจจัยขับเคลื่อนเชิงโครงสร้างที่สำคัญเลยครับน้องหมี หนึ่ง คือการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล และย้ายสู่คลาวด์ Digital Transformation and Cloud Adoption องค์กรทั่วโลกกำลังย้ายระบบงานและแอปพลิเคชันจากโครงสร้างพื้นฐานแบบดั้งเดิม ไปสู่สภาพแวดล้อมแบบคลาวด์และ Hybrid Cloud ซึ่งมีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทำให้ความต้องการเครื่องมือติดตามและวิเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ สอง คือการเติบโตของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และ แอล แอล เอ็ม ส์ การนำ เอ ไอ และ Large Language Models มาใช้ในแอปพลิเคชันทางธุรกิจ ได้เพิ่มความซับซ้อนของระบบ และสร้างข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ต้องถูกติดตาม วิเคราะห์ และรักษาความปลอดภัย ซึ่ง Datadog ระบุว่าลูกค้าในกลุ่ม เอ ไอ เป็นกลุ่มที่มีการใช้งานที่เพิ่มขึ้นสูงที่สุด ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงคลื่นการเติบโตรอบใหม่ครับ และ สาม คือความต้องการด้านความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น rising security needs ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ทวีความรุนแรงและซับซ้อนขึ้น ผลักดันให้องค์กรต้องมีเครื่องมือที่สามารถตรวจจับ และตอบสนองต่อเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยได้แบบ real time ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์ม Observability ที่ครอบคลุมครับ
แล้วถ้าประเมินจากขนาดตลาดทั้งหมดล่ะคะ Datadog ยังโตได้อีกเยอะไหมคะพี่กระทิง
เยอะมากครับ เมื่อพิจารณาขนาดตลาดที่เกี่ยวข้อง จะเห็นได้ว่า Datadog ยังมีช่องว่างในการเติบโตอีกมหาศาล ตลาด Cloud Computing ทั่วโลก คาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
และการใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีทั่วโลกคาดว่าจะสูงถึง สี่จุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ในปีเดียวกัน ตลาด Observability ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการใช้จ่ายเหล่านี้ ยังคงเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของภาพรวมทั้งหมด รายได้ของ Datadog ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ สองจุดหกแปด พันล้านดอลลาร์ เมื่อเทียบกับขนาดตลาดโดยรวมแล้ว บ่งชี้ว่าบริษัทมีโอกาสในการขยายส่วนแบ่งตลาด และเติบโตต่อไปอีกมากในอนาคตครับ
ตลาด Observability นี่ใหญ่และมีโอกาสมหาศาลจริง ๆ แต่น้องหมีเชื่อว่าตลาดที่หอมหวานแบบนี้ คู่แข่งต้องเยอะมากแน่ ๆ ภูมิทัศน์การแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
น้องหมีพูดถูกเลยครับ ตลาดนี้การแข่งขันรุนแรงและประกอบด้วยผู้เล่นหลากหลายประเภทเลย ประเภทแรกคือ คู่แข่งแพลตฟอร์มโดยตรงครับ
มีใครบ้างคะ
ก็จะมี Dynatrace เจ้านี้เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งโดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ Enterprise มีจุดเด่นด้านระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ที่ชื่อว่า Davis เอ ไอ และมักถูกมองว่ามีฟังก์ชันการทำงานที่ล้ำลึกมากเลยครับ New Relic เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกตลาด เอ พี เอ็ม และกำลังปรับตัวสู่การเป็นแพลตฟอร์ม Observability ที่ครบวงจรมากขึ้น โดยเน้นที่ความเรียบง่ายในการใช้งาน และโมเดลการกำหนดราคาที่โปร่งใสครับ Splunk ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Cisco เจ้านี้มีความแข็งแกร่งอย่างมากด้านการจัดการ log และ Security SIEM และเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในกลุ่มลูกค้าที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยครับ
แล้วมีคู่แข่งประเภทอื่นอีกไหมคะ
มีสิครับ นั่นก็คือผู้บริการคลาวด์รายใหญ่ทั้ง Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส CloudWatch Microsoft Azure หรือ Azure Monitor และ Google Cloud Platform Cloud Operations ต่างก็มีเครื่องมือ Monitoring ของตัวเอง ซึ่งมักถูกนำเสนอเป็นส่วนหนึ่งของบริการคลาวด์และเป็นคู่แข่งโดยปริยายเลยครับ
โห คู่แข่งมีแต่เบอร์ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย แล้วอะไรที่ทำให้ Datadog ยังโดดเด่นและสู้กับเขาได้คะ
ในการเปรียบเทียบนะ Datadog มักได้รับการยอมรับในด้านแพลตฟอร์มที่รวมเป็นหนึ่งเดียว Unified Platform ความง่ายในการใช้งาน และระบบนิเวศของ Integrations ที่กว้างขวางที่สุด
ในขณะที่คู่แข่งอาจมีจุดแข็งเฉพาะทาง หรือมีความสัมพันธ์ที่หยั่งรากลึกกับลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่มาอย่างยาวนานครับ
พอพูดถึงความได้เปรียบแบบนี้ น้องหมีก็อยากให้พี่กระทิง ช่วยวิเคราะห์คูเมืองทางเศรษฐกิจของ Datadog ผ่านกรอบ Seven Powers หน่อยค่ะ
จัดไปเลย เรามาดูกันทีละพลัง Scale Economies หรือการประหยัดจากขนาดเนี่ย ในฐานะแพลตฟอร์ม SaaS บนคลาวด์ Datadog น่ะได้ประโยชน์จากการประหยัดต่อขนาดอย่างเต็มที่ ต้นทุนส่วนเพิ่มในการให้บริการลูกค้าใหม่แต่ละรายนั้นต่ำมาก ส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นหรือ Gross Margin อยู่ในระดับสูงอย่างสม่ำเสมอที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อัตรากำไรสูงนี้นะครับ ช่วยให้บริษัทสามารถนำเงินสดที่ได้ไปลงทุนซ้ำในด้าน อาร์ แอนด์ ดี และการขายและการตลาดเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตต่อไป
อืม แล้ว Network Effect ล่ะคะพี่กระทิง
Network Effect นะ Datadog ได้ประโยชน์จาก Network Effect ทางอ้อมผ่านระบบนิเวศของ Integration ที่มีมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ รายการ ยิ่งมีเทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมต่อกับ Datadog ได้มากเท่าไหร่ แพลตฟอร์มก็ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นสำหรับลูกค้าใหม่ ซึ่งในทางกลับกันก็ดึงดูดให้ผู้พัฒนาเทคโนโลยีรายอื่น ๆ ต้องการสร้าง Integration เพิ่มเติม
อืม แล้วการวางตำแหน่งสวนทางคืออะไรคะพี่กระทิง
พลังข้อนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงยุคก่อตั้งของ Datadog นะ แต่มีความสำคัญลดลงในปัจจุบัน ในอดีตเนี่ย Datadog เข้าสู่ตลาดด้วยโมเดลแพลตฟอร์มแบบครบวงจรที่รวม สาม เสาหลักไว้ตั้งแต่ต้น ซึ่งสวนทางกับผู้เล่นเดิมในขณะนั้น อย่างไรก็ตามในปัจจุบัน คู่แข่งหลักได้ปรับตัวและพัฒนาแพลตฟอร์มของตนให้มีครบวงจรมากขึ้นทำให้ความได้เปรียบนี้ลดน้อยลง
อ๋อ ทีนี้เรื่อง switching cost ล่ะคะพี่กระทิง
Switching Cost นะนี่คือคู่เมืองที่ทรงพลังที่สุดของ Datadog เลยนะ เมื่อลูกค้าได้ลงทุนเวลาและทรัพยากรในการผสานรวมแพลตฟอร์ม สร้างแดชบอร์ดที่ปรับแต่งเอง ตั้งค่าระบบแจ้งเตือนที่ซับซ้อน และฝึกอบรมพนักงานให้คุ้นเคยกับเครื่องมือแล้ว การย้ายไปใช้แพลตฟอร์มของคู่แข่งจะกลายเป็นโครงการขนาดใหญ่ ที่ทั้งซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูง
อืม แล้วพลังของแบรนด์ล่ะคะ คืออะไรคะ
Branding นะ Datadog ได้สร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งและได้รับความไว้วางใจอย่างสูงในหมู่ชุมชนนักพัฒนาและทีม DevOps นะครับ การได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำใน Gartner Magic Quadrant สำหรับ Observability Platforms ติดต่อกันหลายปีซ้อนช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือครับ
อืม แล้วพลังสุดท้ายนี่คืออะไรคะ
Corner Resource ทรัพยากรที่ผูกขาด พลังข้อนี้มีความเกี่ยวข้องกับ Datadog ค่อนข้างน้อย ความแข็งแกร่งของบริษัทไม่ได้เกิดจากการผูกขาดทรัพยากรใดทรัพยากรหนึ่ง แต่เกิดจากการนำทรัพยากรต่างๆ มาผสานรวมกันเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลัง Process Power พลังจากกระบวนการ พลังข้อนี้มีความเกี่ยวข้องกับ Datadog อย่างสูง และมีความสำคัญอย่างยิ่ง
พลังนี้สะท้อนออกมาในรูปแบบของนวัตกรรมที่รวดเร็ว ความสามารถในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และผนวกรวมเข้ากับแพลตฟอร์มที่มีอยู่ได้ราบรื่น
ทั้งตลาดและตัวธุรกิจของ Datadog ดูดีมีอนาคตมาก ๆ ตอนนี้น้องหมีอยากเห็นของจริงแล้วค่ะ มาวิเคราะห์ผลการดำเนินงานและสถานะทางการเงินกันเลย
ได้เลย เรามาดูแนวโน้มผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันก่อน รายได้หรือว่า revenue เนี่ย บริษัทมีการเติบโตของรายได้ที่แข็งแกร่งมาก โดยรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ สองจุดหกแปด พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความสามารถในการทำกำไรหรือว่า profitability นะ Datadog เนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นที่สูง และมีเสถียรภาพอย่างต่อเนื่อง อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนกำไรสุทธิตามมาตรฐานบัญชี GAAP ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทสามารถพลิกกลับมามีกำไรได้แล้วที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ กระแสเงินสดหรือ cash flow เนี่ย บริษัทมีความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานสูงถึง แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ และมีกระแสเงินสดอิสระถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งบ่งชี้ถึงสุขภาพทางการเงินที่ยอดเยี่ยมเลย
โอ้โห รายได้โต กำไรเริ่มมา แถมเงินสดเยอะมาก แล้วตัวชี้วัดสำคัญสำคัญที่นักลงทุนสาย SaaS เขาชอบดูกันล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ยอดเยี่ยมเลยน้องหมี มาดู เค พี ไอ หรือ Key Performance Indicators ที่สำคัญกัน การเติบโตของลูกค้า ณ สิ้นไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทมีลูกค้ารวมประมาณ สามหมื่นห้าร้อย ราย โดยกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่มีการเติบโตที่น่าประทับใจ คือลูกค้าที่มีรายได้ต่อปี เอ อาร์ อาร์ มากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นเป็น สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราย เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า การขยายการใช้งานแพลตฟอร์ม กลยุทธ์ Land and Expand ของเขาได้ผลดีมาก โดยข้อมูลณไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าใช้ สอง ผลิตภัณฑ์ขึ้นไป ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใช้ สี่ ผลิตภัณฑ์ขึ้นไป และ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช้ หก ผลิตภัณฑ์ขึ้นไป ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญ อัตราการรักษาและเพิ่มยอดใช้จ่ายของลูกค้าเดิม หรือ ดี บี เอ็น อาร์ อาร์ ล่าสุดตัวเลขนี้อยู่ในระดับประมาณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แม้จะลดลงจากระดับสูงสุดในอดีต แต่การที่ยังคงสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมีนัยสำคัญ แสดงว่ารายได้จากลูกค้ากลุ่มเดิมยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
เห็นภาพเลยค่ะ ลูกค้าไม่หนี แถมยังยอมจ่ายเพิ่มอีก แล้วผลประกอบการล่าสุดล่ะคะ
ผลประกอบการไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ออกมาแข็งแกร่งเกินคาดอีกแล้ว รายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า กำไรต่อหุ้นปรับปรุง Non-GAAP อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ กระแสเงินสดก็ยังน่าประทับใจ มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ และกระแสเงินสดอิสระ สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ครับ
ผลงานดีขนาดนี้แล้วแนวโน้มในอนาคตหรือ Guidance เขามองไว้ยังไงคะ
จากผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง บริษัทได้ปรับเพิ่มประมาณการสำหรับทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ห้าร้อยหกสิบแปด โดยคาดว่ารายได้จะอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งห้า ถึง สามจุดสองสามห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และกำไรต่อหุ้นปรับปรุงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ครับ
ดูเป็นบริษัทที่ perfect ไปหมดทุกอย่างเลย ทั้งธุรกิจดี ตลาดโต ตัวเลขก็สวย แต่น้องหมีแอบได้ยินมาว่ามีแต่ข้อใหญ่ ๆ อยู่นะคะ นั่นก็คือ หุ้นตัวนี้แพงมาก จริงไหมคะ
โอ้โห น้องหมีทำการบ้านมาดีมาก ใช่ครับ นี่คือประเด็นที่ท้าทายและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดสำหรับหุ้น DDOG เลย นั่นคือเรื่องการประเมินมูลค่าหรือ valuation ครับ
แล้วมันแพงขนาดไหนคะ
ถ้าเราดูอัตราส่วนยอดนิยมอย่าง Price to Sale Ratio นะ Datadog มีการซื้อขายที่อัตราส่วนเนี้ยสูงมาก อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสองห้า เท่า ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ Infrastructure อย่างมีนัยสำคัญ การประเมินมูลค่าระดับพรีเมียมเนี้ยสะท้อนถึงความคาดหวังของตลาดต่ออัตราการเติบโตที่สูงกว่าคู่แข่งในระยะยาว อย่างไรก็ตาม นี่คือความเสี่ยงที่สำคัญที่สุด หากการเติบโตของบริษัทชะลอตัวลงกว่าที่คาดการณ์ อาจเกิดการปรับลดมูลค่าอย่างรุนแรงได้ครับ
แล้วถ้าประเมินด้วยวิธีอื่นเหรอคะ
ถ้าเราไปดูการประเมินมูลค่าด้วยกระแสเงินสดคิดลดหรือ ดี ซี เอฟ จากข้อมูลของ Alpha Spread นะ ซึ่งใช้แบบโมเดล ดี ซี เอฟ ประเมินมูลค่าที่แท้จริงของหุ้น DDOG ไว้ที่ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าราคาตลาดในปัจจุบันอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งก็เป็นการบ่งชี้ว่าในมุมมองพื้นฐานเนี่ยหุ้นอาจมีราคาแพงเกินพื้นฐานไปแล้วครับ
อ้าว แบบนี้ก็แปลว่า หุ้นมีราคาแพงเกินพื้นฐานไปแล้วเหรอคะ น่ากลัวจัง
นี่แหละคือความขัดแย้งที่น่าสนใจ ด้านหนึ่งคือคุณภาพและการเติบโตที่ยอดเยี่ยม อีกด้านหนึ่งคือการประเมินมูลค่าที่แพงมาก มันทำให้นักลงทุนเสียงแตกเลยน้องหมี
แล้วในมุมมองของนักวิเคราะห์มืออาชีพที่ Wall Street ล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไง
น่าแปลกใจที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มีมุมมองเชิงบวกต่อ Datadog นะ โดยให้คะแนนแนะนำเป็น Buy หรือว่า Outperform เป็นส่วนใหญ่ครับ
จริงเหรอคะ ทั้งๆที่หุ้นแพงขนาดนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยในระยะ สิบสอง เดือนจากนักวิเคราะห์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ แต่ช่วงของราคาเป้าหมายก็กว้างมาก ตั้งแต่ระดับต่ำสุดที่ แปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ไปจนถึงสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ถึง สองร้อย ดอลลาร์เลยนะ ซึ่งมันสะท้อนถึงความไม่แน่นอนและความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างมาก เกี่ยวกับมูลค่าที่เหมาะสมของบริษัทครับ
แล้วทำไมเขาถึงยังเชียร์ให้ซื้อกันคะ
เพราะปัจจัยบวกที่นักวิเคราะห์มักจะกล่าวถึงคือการเติบโตที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ การขยายฐานลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ประสบความสำเร็จ และความสามารถในการทำกำไรที่เพิ่มขึ้นครับ
หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมาอย่างเข้มข้น ช่วงนี้น้องหมีอยากให้พี่กระทิงช่วยสรุปปัจจัยเสี่ยง และโอกาสในการเติบโตแบบชัดๆ ให้ฟังหน่อยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ
ได้เลยครับ เรามาเริ่มจากปัจจัยเสี่ยงหรือ risks ที่ต้องจับตาดูก่อนเลยนะ หนึ่ง คือการแข่งขันที่รุนแรง การแข่งขันจากคู่แข่งโดยตรงอย่าง Dynatrace New Relic และผู้บริการคลาวด์รายใหญ่ ยังคงเป็นความเสี่ยงหลักที่อาจกดดันส่วนแบ่งตลาดและอัตรากำไร สอง คือการประเมินมูลค่าที่สูง ดังที่กล่าวไปแล้ว มูลค่าหุ้นที่สูงทำให้มีความเสี่ยงที่จะถูกปรับลดลงอย่างรุนแรง หากการเติบโตไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดหวัง สาม คือภาวะเศรษฐกิจมหภาค การชะลอตัวของเศรษฐกิจอาจส่งผลให้องค์กรต่างๆ ลดค่าใช้จ่ายด้าน ไอ ที และการใช้งานคลาวด์ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของ Datadog ที่คิดตามปริมาณการใช้งาน สี่ คือความปลอดภัยทางไซเบอร์ ในฐานะที่เป็นผู้บริการแพลตฟอร์มที่จัดการข้อมูลที่ละเอียดอ่อนของลูกค้า การถูกโจมตีทางไซเบอร์อาจทำลายชื่อเสียงและความไว้วางใจของลูกค้าอย่างรุนแรง และ ห้า คือการพึ่งพาบุคลากรสำคัญ ความสำเร็จของบริษัทขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์และความสามารถของผู้ก่อตั้งและทีมบริหารหลัก การสูญเสียบุคลากรเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อทิศทางของบริษัทได้
ความเสี่ยงก็มีหลายข้อเลยนะคะ แล้วฝั่งโอกาสในการเติบโตล่ะคะมีอะไรบ้าง
โอกาสก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยน้องหมี หนึ่งคือการขยายตัวของตลาดคลาวด์และ เอ ไอ นี่คือลมใต้ปีกที่ใหญ่ที่สุด และเป็นแนวโน้มการเติบโตเชิงโครงสร้างในระยะยาว ตราบใดที่องค์กรยังคงย้ายสู่คลาวด์และนำ เอ ไอ มาใช้ ความต้องการเครื่องมือ Observability ก็จะยังคงเพิ่มขึ้น สอง คือการขยายผลิตภัณฑ์หรือ Product Expansion Datadog มีประวัติที่ยอดเยี่ยมในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้า การขยายตัวอย่างต่อเนื่องไปยังตลาดข้างเคียง เช่น Security Cloud Cost Management และ เอ ไอ Observability จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญในอนาคต สาม คือการขยายตลาดต่างประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้จากนอกอเมริกาเหนือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่ายังมีโอกาสในการเติบโตในตลาดยุโรปและเอเชียแปซิฟิกอีกมาก สี่ คือกลยุทธ์ Land and Expand ความสามารถในการเพิ่มรายได้จากลูกค้าเดิมผ่านการขายผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม ยังคงเป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดในการสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนและมีกำไรสูง
ฟังดูแล้วโอกาสในการเติบโตก็ยังดูมีน้ำหนักมากกว่าความเสี่ยงนะคะ
พี่กระทิงคะ หลังจากฟังมาทั้งหมด ช่วงนี้น้องหมีพร้อมสำหรับบทสรุปสุดท้ายแล้วค่ะ
ได้เลยครับน้องหมี ถ้าจะให้สรุปนะ วิทยานิพนธ์การลงทุน Investment Thesis ใน Datadog ตั้งอยู่บน สาม ปัจจัยหลักคือ การเป็นผู้นำในตลาดที่มีการเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง ที่ได้รับแรงหนุนจากการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล และการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้งานอย่างแพร่หลาย สอง. มีคูเมืองทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งเกิดจากแพลตฟอร์มแบบครบวงจรที่สร้างต้นทุนการเปลี่ยนย้ายที่สูง และ สาม. มีโมเดลธุรกิจแบบ Land and Expand ที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งสะท้อนผ่านตัวชี้วัดการรักษาและขยายฐานลูกค้าระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรม
แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเรื่อง valuation ที่สูงมาก
ถูกต้องที่สุดครับน้องหมี การลงทุนใน DDOG คือการเดิมพันกับอนาคตของโลกดิจิทัล ถ้าคุณเชื่อว่าเทรนด์คลาวด์และ เอ ไอ จะยังคงอยู่ และเติบโตต่อไปละอีกหลายปี Datadog ก็คือหนึ่งในหุ้นที่ดีที่สุดที่จะได้ประโยชน์จากเทรนด์นั้นครับ
วันนี้ขอบคุณพี่กระทิงมาก ๆ เลยค่ะ ได้ความรู้เรื่องหุ้น DDOG ไปแบบเต็มอิ่ม ครบทุกมิติเลย
ยินดีเสมอครับน้องหมี และหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์และมุมมองดีๆในการลงทุนไปเช่นกันนะครับสำหรับซีรีส์หุ้น DDOG ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับหุ้นตัวต่อไปในรายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด